ขอขอบคุณนะครับ คุณสวัสดิ์50 บาท หลานก้อน ขอบคุณมากๆนะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับ คุณกิตติพัฒน์อีกเช่นเคย 35 บาท ที่ไม่เคยมีข้อความมาอีกแล้ว ขอบคุณมากๆนะครับ และก็คนสุดท้ายนะครับ คุณชาญณรงค์24 บาท ต่อต่อครับ อย่าไปสนใจเสียงไก่กา <laughs> กว่าจะผ่านมาได้ก็หลายวันเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม และก็ฝากกดไลค์ผมด้วย กดไลค์ให้ด้วยนะ
ไม่ผิดแน่ เทคนิคมือนี้ข้าจำมันได้ดี เมื่อครั้งนั้นตอนที่ข้ายังเป็นเพียงแค่นักเล่นแร่แปรธาตุขั้นที่สี่ณสาขาใหญ่ของสมาพันธ์นักเล่นแร่แปรธาตุทะเลแห่งความผันแปร ในตอนนั้นสมาพันธ์นักเล่นแร่แปรธาตุของพวกเราได้มีผู้อาวุโสกิตติมศักดิ์ของสมาพันธ์นักเล่นแร่แปรธาตุด้วยกันสองคนในวันนั้นท่านอาจารย์ของข้าได้บอกไว้ว่าบัดนี้นั้นได้มีผู้อาวุโสกิตติมศักดิ์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน และเขาจะได้ทำการบรรยายในทะเลแห่งความผันแปรแห่งนี้ ชายผู้นั้นก็คือท่านปรมาจารย์กูเฟยหยาง เทคนิคการประสานมือที่ท่านผู้นั้นชายข้ายังจำมันได้ดี ไม่ผิดแน่ นี่คือเงามายา ผันกรสวรรค์ และหลังจากที่ข้าได้ดูบรรยายจนจบนั้น ในคืนนั้นข้าได้แอบลักลอบเข้าไปยังภายในห้องของท่านปรมาจารย์กูเฟยหยางหอเข้าไปในห้องเลยอย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะ ในตอนนั้นท่านกูเฟยหยางกำลังนั่งทำสมาธิอย่างไม่ไหวติงด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าของตัวข้าทำให้ข้าคุกเข่าวิงวอนขอร้องให้ท่านปรมาจารย์กูเฟยหยางได้สั่งสอนเทคนิคการประสานมือนั้นให้กับข้าฮะ แล้วชายผู้นั้นทำอะไรต่ออย่างนั้นเหรอหรือว่าเขาได้ถ่ายทอดเทคนิคนี้ให้กับท่านกันเฮ้ย ช่างน่าเสียดายขอให้ตัวข้านั้นจะคุกเข่าจนถึงรุ่งสางแต่ทว่าท่านปรมาจารย์กูเฟยหยางนั้นไม่ไหวติงเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าสิ่งที่ท่านปรมาจารย์กูเฟยหยางได้มอบให้กับข้าในคืนนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่าอย่างยิ่งหอท่านปรมาจารย์ไปเลยแม้แต่ความเงียบสงัดเช่นนั้นท่านก็ยังสัมผัสได้ถึงบางสิ่งจากท่านปรมาจารย์กูเฟยหยางอย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะสิ่งที่ท่านปรมาจารย์กูเฟยหยางต้องการจะบอกข้านั้นก็คือหนทางในการฝึกฝนเล่นแร่แปรธาตุนั้นช่างยาวไกลไร้ขอบเขตแต่ทว่าชีวิตของพวกเรานั้นล้วนแล้วแต่มีขีดจำกัดเกิดขึ้นและดับสูญไปและถึงแม้ว่าชีวิตของพวกเรานั้นจะไม่มั่นคงแต่ตราบใดที่ยังยึดมั่นในเส้นทางของการเล่นแร่แปรธาตุความสำเร็จนั้นก็จะมาบรรจบราวกับเสียงไก่ขันในตอนรุ่งสาง ฮะ ท่านปรมาจารย์ผู้นั้นสมแล้วที่เป็นถึงผู้อาวุโสกิตติมศักดิ์ของสมาพันธ์นักเล่นแร่แปรธาตุจักรพรรดิยุทธกูเฟยหยาง ฮะ ว่าไงนะ พวกเจ้านี่มันเป็นตุเป็นตะชัดๆ แต่ว่าสิ่งนี้ก็เคยเกิดขึ้นจริง แต่ความเป็นจริงในตอนนั้นก็คือสหายของข้า ไอ้บ้านั่นหลังจากการบรรยายได้นัดข้ามายังสถานที่แห่งหนึ่ง แต่ตัวข้านั้นกลับไม่พบเงาของเขาเลยแม้แต่น้อย แต่กลับพบภาพที่ยากจะลบเลือนได้ นั่นก็คือจักรพรรดิยุทธบัวสีชาติ นางนั้นกำลังอาบน้ำอยู่ ในตอนนั้นข้าตกตะลึงกับเรือนร่างที่หาผู้ใดเปรียบ จนทำให้ข้าถูกจับได้ และสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของนางนั้นได้เพ่งเล็งมาที่ข้าอย่างชัดเจน และวิ่งไล่ตามข้าในความตื่นตระหนกครั้งนั้น แต่ว่าข้าก็ยังสลัดนางและหนีเข้าไปยังภายในห้องได้ แต่ท้ายที่สุด หลิวเฟยหยางนั้นได้ตามข้ามาจนถึงห้องนอนเพื่อยืนยันว่าข้านั้นได้เป็นคนถ้ำมองนางหรือไม่ถือว่าเป็นโชคดีของข้าในตอนนั้นพอได้มีเด็กหนุ่มผู้หนึ่งนั่งคุกเข่าอ้อนวอนขอให้ข้าสอนเทคนิคมือเงามายา พันกรสวรรค์แต่สถานการณ์ของข้าในตอนนั้นหาได้สนใจสิ่งอื่นรอบข้างไม่นอกจากหลิวเฟยหยานผู้นั้น แต่สำหรับเด็กหนุ่มผู้นั้นความเพียรพยายามของเขาก็ถือว่ามากพอควร เขานั่งคุกเข่าตลอดทั้งคืนจนเกือบรุ่งสางก็ยังไม่ไปไหนเฉกเช่นกับหลิวเฟยหยางแต่ว่าช่างน่าโชคดีในไม่นานต่อจากนางก็กลับไป เฮ้อแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ในตอนรุ่งสางได้มีเสียงไก่ขัน จู่ๆเจ้าเด็กหนุ่มผู้นั้นก็พูดขึ้นมาอีกครั้ง ท่านปรมาจารย์กูเฟยหยางข้าเข้าใจแล้วขอรับข้าเข้าใจแล้ว ขอบคุณท่านเป็นอย่างมาก ท่านปรมาจารย์กูเฟยหยาง เด็กคนนั้นพูดบ้าอะไรกันของเขาเนี่ยท้ายที่สุด จนถึงตอนนี้เป็นอย่างนี้เองอย่างนั้นเหรอ ไปหลีกงจิน ดูท่าว่าเจ้านั้นจะเป็นลูกศิษย์ของตันหยานสหายของข้าสินะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่เจ้านั้นช่วยชีวิตข้าไว้หนึ่งครั้ง บ้าเอ้ย นี่ข้ามัวคิดบ้าอะไรอยู่ ตอนนี้จะต้องไม่มีข้อผิดพลาดใดๆเกิดขึ้น และหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ตัวข้านั้นได้เล่าเรื่องราวพวกนี้ให้กับท่านอาจารย์ของข้าฟัง ท้ายที่สุดท่านอาจารย์ของข้าได้บอกไว้ว่า ท่านปรมาจารย์กูเฟยหยางผู้นี้ ในอนาคตเขาจะต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่ เพราะเช่นนั้นจงเดินตามรอยเท้ามุ่งมั่น ปฏิบัติตามในสิ่งที่เขาบอกซะ เฮ้ย เดิมทีข้าอยากพบหลี่หยุนเซียว เพราะอยากเรียนรู้ฝ่ามือสัจธรรมทั้งสามรูปแบบกับเขา แต่ทว่าในตอนนี้ดูท่าว่าข้านั้นจะต้องขอเรียนรู้เทคนิคนี้เพิ่มด้วยซะแล้ว แต่ทว่าถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ตาม การเผชิญหน้าพร้อมๆกันทั้งสามคนนี้ ต่อให้จะมีเงามายาพันกรสวรรค์ก็คงไม่มีทางชนะได้ อย่างไรเสีย ความต้องการของชายผู้นี้ก็คงจะมีเพียงแต่เงินเท่านั้นสินะ ไม่มีปัญหา ข้าจะต้องจ่ายให้เขาอย่างหนักแทนก็แล้วกัน เออฮะ ไม่น่าเชื่อ ใครจะคาดคิดว่าเทคนิคมือนี้จะมีจุดกำเนิดที่ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้กัน เฮ้ย อย่าทำให้ข้าวอกแวกสิ ข้าไม่ยอมแพ้หรอก นี่มันช่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เทคนิคมือนี้ช่างมีข้อได้เปรียบกว่าเทคนิคมืออื่นๆเสียจริง พลังวิญญาณที่ใช้ขัดเกลาหินศิลาหยวนให้มีความบริสุทธิ์แทบจะไม่เล็ดลอดกระจายออกมาอย่างสิ้นเปลืองเลยสักนิด ช่างเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมเลยเสียจริง หา เจ้าว่าไงนะ ไม่ยุติธรรมอย่างนั้นเหรอ การที่เขาประลอง1 ต่อ 3เช่นนี้ เจ้าคิดว่ามันยุติธรรมหรืออย่างไรกัน ท่านปรมาจารย์ คือว่าท่านใจเย็นๆก่อน ไม่ได้จะพูดให้สื่อความหมายไปในทางเช่นนั้น เฮ้ย ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ตามเถอะ แต่ว่า ภาษา จบสักที ตอนนี้ก็ได้กลายมาเป็นหินศิลาหยวนระดับสูง หาของนายน้อยหยุนก็อยู่ในขั้นสูงด้วยเช่นกัน แต่ว่ากำลังจะเพิ่มขั้นไปอีกระดับอย่างนั้นเหรอ บ้านะ เด็กหนุ่มผู้นี้จะสามารถทำเช่นนั้นได้อย่างไรกัน ความสามารถในการควบคุมพลังวิญญาณของเขานั้นเหตุใดถึงได้น่าทึ่งเช่นนี้ นี่ ท่านปรมาจารย์เก้อ ที่เหลือนั้นให้ข้าทำต่อเถอะ เฮ้ย นั่นสินะ มาถึงขั้นนี้แล้วก็คงจะมีแต่ต้องก้าวไปข้างหน้าเท่านั้น ปรมาจารย์เก้อ ถึงแม้ว่าชัยชนะของพวกเราจะไม่ได้ดูงดงาม แต่ทว่าผู้พ่ายแพ้ก็น่าอับอายด้วยเช่นกัน เอาละนะ ยา สถานการณ์ในตอนนี้ข้าจะประมาทไม่ได้ เพราะเช่นนั้นจะทุ่มเททั้งหมดที่มี ท้องทะเล จันทราอาบแสง อะหอ นี่มันเทคนิคที่ได้รับสืบทอดต่อกันมาของราชวงศ์ฉินนี่ การทำให้หินศิลาหยวนเข้าสู่ขั้นระดับสูงสุดนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเทคนิคมืออีกต่อไปแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าพลังวิญญาณของผู้กลั่นกรองเท่านั้น หอ พลังวิญญาณของท่านปรมาจารย์ฉินจะสามารถยกระดับหินศิลาหยวนก้อนนี้ให้ไปถึงขั้นสูงสุดได้หรือไม่กัน เฮ้ย โถ่เอ้ยถึงแม้ว่าตัวข้าจะไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการเล่นแร่แปรธาตุก็ตามเถอะ แต่มองดูจากสถานการณ์แล้วต่อสู้พร้อมกันกับสามนักเล่นแร่แปรธาตุไม่ใช่เรื่องง่ายๆ อย่างที่คิดไว้สินะ พลังวิญญาณของเจ้าหนู ดูท่าว่ามันกำลังจะหมดลงไปแล้วสินะ เฮ้ยนั่นสินะ ต่อให้เป็นในตอนนี้ ต่อให้จะมีโชคที่ดีก็ตามเถอะ แต่ทว่าความบริสุทธิ์ของหินศิลาหยวนระดับสูงกับระดับสูงสุดนั้น มันช่างแตกต่างกันลิบลับ เฮ้ย นั่นสินะ ท่านปรมาจารย์หยุนเซียว ถึงแม้ว่าท่านจะแพ้ แต่ท่านก็เป็นผู้แพ้อย่างมีเกียรติการประลองในครั้งนี้ แม้ว่าจะมีผู้ดูเพียงแค่ไม่กี่คน แต่ทว่าชื่อเสียงของท่านต่อจากนี้จะดังกึกก้องไปทั่วทั้งใต้หล้าอย่างแน่นอน <laughs> นี่ ปรมาจารย์หยวนฮาว ดูท่าว่าคงจะไม่เป็นเช่นนั้นหรอกนะ เมื่อครั้งที่ข้าอยู่ที่อาณาจักรเทียนซุย ท่านเองก็พูดเช่นนี้นี่ข้าคงพ่ายแพ้ แต่ในทางกลับกันข้าก็สามารถเอาชนะซุนจะได้นี่ ดูท่าว่าตัวท่านนั้นจะเป็นตัวนำโชคที่ดีที่สุดของมหาทวีปเทียนหวูแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะ หอ ท่านปรมาจารย์หยุนเซียว ท่านหมายความว่าเช่นไร การประลองนั้นยังไม่จบ ท่านคิดว่าข้าจะพ่ายแพ้จริงๆ อย่างนั้นเหรอ เคล็ดวิชา การหยั่งรู้ เทพเทวะ หอ ไม่จริงนะ นี่มัน เฮ้ย อีกแล้ว มันตกใจอีกแล้ว รับรองไอ้คนพากย์มันก็ต้องตัดจบแบบนี้เหมือนเดิม เอาน่า จบตอนนี้ไม่ค้างคานะ แต่ว่าถ้าจบอีกสองสามหน้าแล้วก็ค้างคากว่าเดิมแน่